แต่กิเลสมันคืออะไรเอางี้ดีกว่า ถูกสร้างขึ้นมา ถ้าเราไม่สร้างมันก็ไม่มี ไอ้ตัวไหนที่เป็นตัวสร้างก็ความไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้ทันเราก็ไม่สร้างมันต่อ สร้างมาจากความยินดีพอใจ ถ้าเราหยุดตรงแค่ความยินดีเฉยๆ มันยังไม่เกิดกิเลสนะ เราก็ยังยินดีพอใจ เราก็มีความพอใจไม่พอใจ แต่มันหยุดแค่นั้น แล้วมันก็ดับไปเลย ไม่ต่อ เข้าใจไหม หยุดได้แค่ตรงพอใจเฉยๆพอ กำลังไม่พอใจ หยุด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 ที่รู้นี่ เอามีเข้ามา หยุดหยุดหยุดที่รู้ หยุดที่รู้ รู้ โห คราวนี้ตรงนี้ มันจะยิ่งเติบโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ถูกความรู้ตัวเองเกิดความรู้อยู่ในใจตรงนี้ ฟังแล้วดูมีความหวังขึ้นเนาะ มันไม่ต่อไง แต่ถ้าวันไหนอ่อนแอเราลืมไปไง โหยรอบนี้ข้าศึกมันประเดประดังเยอะ เผอิญเรื่องนี้เป็นจุดอ่อนของใจของเรา เป็นกรรมเข้ามาประเดประดัง มันพาเราออกไปเรียบร้อย กลับเข้ามาเอาโจรเข้ามาเรียบร้อย มาร้อนเป็นไฟอยู่ในนี้เรียบร้อย ทำไงดี ทำแบบที่บอก ยอมรับ นี่คือปัจจุบันเหมือนกัน แล้วเราที่ผ่านมาเราก็จะยกตัวอย่าง เขาก็บอกให้อยู่กับปัจจุบันน่ะ ตอนเนี้ยเขาบอกให้เราอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันที่คิดก็คืออดีตเมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้ว นั่นคืออดีตหมด ปัจจุบันคือที่รับรู้อยู่นี่ สติที่รู้ทุกข์อยู่นี่ ยอมรับความจริงว่าเนี่ยทุกข์เกิดขึ้นแล้ว ความจริงได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วพอมันดับไป โห สัจธรรมเกิดขึ้นแล้ว อนัตตาปรากฏให้เห็นแล้ว นี่ต้องทำให้เห็นแบบนี้จริงๆ มันสู้กัน มันไม่ได้สู้ด้วยอัตตานะ ที่จะพยายามไปดับอารมณ์ เพราะอารมณ์มันไม่ใช่ตัวตน มันจะไปดับไงอ่ะ มันเกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมันยังไม่คลายเท่านั้นเอง เหมือนรอยผ้าที่ถูกพับเอาไว้ คือยังไม่ได้รีดอ่ะ มันถูกทับเอาไว้ ถูกทับนาน พอถูกปล่อยออกไปมันก็กว่าจะคลายตัว ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ ต่อไปก็จะได้ไม่ต้องมีอะไรมาทับ มันจะได้ไม่มีรอย รอยนิดหน่อยมันจะได้หายเร็วๆ คราวนี้ต่อไปต่อไป มันก็จะไม่มีรอย ไม่ยอมให้อะไรมาทับให้มีรอย เห็นภาพใช่ไหม นี่แหละ นี่หลักในการชีวิตประจำวันเลย ถ้าเราจับหลักตรงนี้ได้เราจะเห็นอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตาชัดมาก ซึ่งมันก็เกิดขึ้นเราเห็นกับทุกสรรพสิ่ง